พอเราให้ใจเขา เขาก็จะให้ใจเรากลับมา เมื่อก่อนเราอยู่กันเรากินข้าวหม้อเดียวกัน เรากินข้าวช้อนเดียวกันได้ เราแบ่งเราไม่แบ่งอะไรว่าเธอไทยพุทธนะ เราไม่แบ่งเลยนะว่าเธอเป็นมุสลิม เธอไปบ้านฉันฉันบ้านเธอ คือเราอยู่เหมือนปกติทั่วไปหมดเลย แล้วมันเกิดเหตุการณ์ว่าทำไมเราถึงต้องใช้คำว่าพหุวัฒนธรรม เพราะว่าโรงเรียนเราได้ มีการสอนศาสนาอิสลามเกิดขึ้นมา พอการสอนศาสนาอิสลามเกิดขึ้นมา อุสตาดมีวิทยากรมุสลิมเข้ามาอยู่ของเราทั้งเจ็ดคนนะคะ พอวิทยากรเข้ามาอยู่ตรงนี้ วิทยากรได้ได้สอนวิธีปฏิบัติของมุสลิมว่า มุสลิมทำตัวยังไง พอเขารู้ว่าเขาต้องตัวยังไง เขาก็เลยต้องใช้กฎจริยธรรมของเขาเข้ามาปฏิบัติ ทำไมเราถึงอยู่ได้ เพราะเรามีส่วนร่วมกับเขาอยู่ตลอดเวลา ที่บอกว่าเราให้ใจเขา ก็เลยตั้งแต่นั้นมานะคะ เราก็ถือปฏิบัติกันแบบนี้ตลอด พื้นเมือง เต้นรองแงง ซัมเปง นะคะ ปัญจศีละ หนูก็สอนได้หมดเลย พอสอนปุ๊บ เขาก็ไม่มีปัญหา เพราะช่วงที่หนูมา เขาจะไม่มีใส่ผ้าคลุมอะค่ะ เขาจะไม่ใส่ผ้าคลุมเลย ก็จะอยู่แบบเนี้ย แบบทั่วไป เราก็ใช้เหตุผลว่าที่เราสอนเพราะว่าให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ ตรงนี้บางสิ่งบางอย่างเราใช้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าคุณออกไปด้านนอก ถ้าลูกออกไปด้านนอก ลูกๆเขาสามารถที่จะ ใช้ในส่วนนั้นได้ เด็กๆก็โอเค เพราะเรามีเด็กไทยพุทธด้วยที่นี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนไทยพุทธของเราจะ ห้าสิบ ห้าสิบ พอผ่านไปก็เหลือ หกสิบ ผ่านไปก็เหลือ เจ็ดสิบ ตอนนี้ก็เลยเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนไทยพุทธ นักเรียนมุสลิม เจ็ดสิบ เราก็ต้องเอื้อซึ่งกันและกันระหว่างมุสลิมกับพุทธนะคะ
สำหรับเข้ามาในส่วนของการสอนนาฏศิลป์ในพื้นที่สังคมพาหุวัฒนธรรมนะครับ ถ้ามองภาพว่าเรามาสอนในพื้นที่สามจังหวัดแน่นอนครับค่อนข้างยากเด็กไทยพุทธนะครับตอนนี้นับได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบคนเท่านั้นนะครับแล้วก็เด็กมุสลิมก็เกือบห้าร้อยคนตอนมาแรกๆนะครับในการเรียนการสอนนะครับแม้แต่รำเพลงรำวงมาตรฐานการเป็นจีบการตั้งวงก็แทบจะไม่ได้เลยโต๊ะอิหม่ามประจำอำเภอของที่นี่บอกว่า อะไรบ้างที่ทำได้อะไรบ้างที่ทำไม่ได้ ถ้าในรูปแบบของการเรียนการสอนทำได้ไหมการแสดงทำได้ไหมแต่ในเรื่องของการที่เข้าคู่พระนางกันเช่นผู้หญิงกับผู้ชายมายืนด้วยกันอันนี้คือห้ามเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกถ้าเป็นภาคอีสานก็เหมือนกับผิดผีใช่ไหมและถ้าเป็นในเรื่องของการแสดงนะครับสามารถที่จะนำนักเรียนเนี่ยไปเป็นองค์ประกอบรวมได้เช่นถืออะไรต่างๆที่เป็นองค์ประกอบแต่ถ้าเป็นในการเคลื่อนไหวการแสดงก็ไม่ได้เช่นเดียวกันสิ่งที่สำคัญอยากจะฝากไว้ก็คือในเรื่องของการศึกษาบริบทที่เราไปอยู่ ให้ถ่องแท้การสอนในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับก็อยากจะฝากไว้นิดเดียวครับว่าศึกษาบริบทพื้นที่ครับแล้วก็พูดคุยกับ ชาวบ้านผู้ปกครองนะครับในชุมชนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับถ้าเราไปอยู่ในสังคมที่มีขีดจำกัดค่อนข้างเยอะหลังจากนั้นพอเขามาร่วมกิจกรรมบ่อยๆกลับกลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนวิธีคิดเขาเห็นโอกาสของเขาเขาเห็นรายได้ที่เกิดขึ้นในการทำกิจกรรม ได้ข้อมูลมาว่ามันมีทุนการศึกษาที่เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีนะครับโดยสายครูปีนี้ก็เลยมีเด็กนักเรียนที่อยู่ในบอร์ดนะฮะทั้งหมดห้าคนนะครับที่ได้ทุน ไปเรียนต่อจนจบปริญญาตรีนะครับนาฏศิลป์ศึกษานะครับ
ซึ่งน้องๆ โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาทานจังหวัดปัตตานี หนึ่งในชมรมโขนเยาวชนชายแดนใต้ ที่เป็นแบบอย่างในการสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันงดงามของไทย
ผมชอบเกี่ยวกับทางด้านนาฏศิลป์อยู่แล้วครับ ผมได้รำมโนรามาก่อนด้วย แล้วก็ได้มีคุณครูแนะแนวทางให้ลองเข้าเรียนโขนดูไหมในชมรมของโขนเยาวชนชายแดนใต้ครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการ เรียนโขนด้วย
จริงๆแล้วการฝึกโขนนะครับเราฝึกเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีระเบียบวินัยขั้นแรกเลยนะครับมีระเบียบวินัยความอดทนความขยันความตรงต่อเวลาครับซึ่งเป็นระเบียบวินัยขั้นแรกของการฝึกกิจกรรมเลยครับก็คือสร้างโอกาสและสร้างรายได้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะต่อยอดให้กับผู้เรียนเนี่ยได้ไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็ในการสร้างอาชีพให้กับเขาในอนาคตข้างหน้าด้วยครับ
การฝึกซ้อมการแสดงโขนของน้องๆ โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาทาน ท่วงท่าที่งดงาม การแสดงที่อ่อนช้อย แต่ขณะเดียวกันก็แข็งแกร่งเข้าถึงอารมณ์ของการแสดงอย่างลึกซึ้ง ผ่านการฝึกฝนด้วยความตั้งใจ โดยมีนายฉัตรชัยฉิมประสิทธิ์ หรือครูฉัตรเป็นผู้ฝึกซ้อมการแสดงภายใต้โขนเยาวชนชายแดนใต้
ต้องใช้เวลาครับเพราะว่าเด็กอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับแต่ว่าก็มีกิจกรรมที่คอยยึดเขาไว้ครับ
ถ้าเป็นนาฏศิลป์ภาคอื่นหรือเป็นประเภทอื่นครูฉัตรจะสอนเป็นเกี่ยวกับทฤษฎีอย่างเดียวไม่ค่อยมีปฏิบัติถูกไหมคะหนูก็เลยอยากทราบว่าครูฉัตรมีแนวทางไงให้นักเรียนสนใจใน ภาคอื่นๆมากยิ่งขึ้นค่ะ
อื่นๆ
มองสิ่งที่ครูนำมาเนี่ยอย่างไร แล้วก็ อยากทราบว่าครูมีวิธีการอย่างไรในการปรับตัวให้ ใช้คำว่า ครองใจ ชาวพื้นที่
จะต้องเรียนให้ได้ แล้วก็พอแบ่งเวลาไม่ได้ ทุกอย่างก็เหมือนจะประโคมมาที่เราว่า เอ๊ะมันเป็นเพราะนาฏศิลป์ไม่มีเวลาซ้อมเด็กไม่มีวินัยมารยาทอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่าครูฉัตรมีวิธีการจัดการอย่างไรค่ะ
เป็นตัวกลไกในการที่จะพัฒนาให้ให้เด็กๆนะครับเขาเขามีแนวทางในการที่เขาจะเติบเติบโตได้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมชื่นชมเพราะว่าเหมือนการที่เราจะปั้นเด็กมาหนึ่งคนเนี่ยปั้นมาหนึ่งคนเนี่ยมันมันก็ยากนะครับแต่มันปั้นจำนวนเยอะมันก็เลยรู้สึกว่า ครู ครูที่ที่เก่งๆมากๆบางทีก็อาจจะทำไม่ได้แต่มันต้องมีความอดทนและพยายามมากๆที่จะต้องทำในสิ่งสิ่งนี้เนี่ยผมขออนุญาตชื่นชมก่อนอันดับแรกนะครับสิ่งที่โรงเรียนของครูฉัตรโชคดีก็คือว่ามีการสนับสนุนแล้วก็มีการ จัดตั้งโครงการนี้มาตั้งแต่แรกมันก็เลยทำให้กิจกรรมตรงนี้ครับมันเป็นจุดเด่นเหมือนเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่สร้างให้เด็กเขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองในด้านไหนแล้วมันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเด็กเรียนไม่เก่งอ่ะถ้าสมมุติว่าเขาไม่เขาเขาไม่เก่งวิชาการเขาสามารถที่จะเอาเอาตรงนี้ครับไปต่อยอดในอนาคตของตัวเองได้
ยังชอบในสายการสอนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคืออยากจะเห็นเด็กที่เก่งๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับครูฉัตรมองว่าเรามีโอกาสได้พัฒนาฝีมือของเรา แล้วก็ได้สร้างโอกาสให้กับเด็กได้มากยิ่งขึ้น ก็เลย ยังไม่ได้ไปไหนค่ะ
การแสดงมีลักษณะแบบไหนเขาเคยแบบมาสอบถามเราอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เด็กอะครับ ตอนที่เขาอยู่ประถมอะครับ เขาไม่ได้เคยเรียนนาฏศิลป์มาเลย ในพื้นที่อำเภอสายบุรีไม่มีครูนาฏศิลป์ที่เป็นประถมศึกษา เพราะฉะนั้นเรื่องยากของครูฉัตรก็คือว่าการที่จะเข้ามามหนึ่งแล้วมาฝึกนาฏศิลป์เนี่ยยากมากเพราะเด็กไม่มีพื้นฐานมาเลย เพราะเขาไม่ได้สอนเลยครับ ส่วนมากจะเป็นเด็กที่เป็นโรงเรียน ศาสนาอย่างเข้ม อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นกลับกลายเป็นว่าพอเขาไม่ได้เรียนมาเลยเนี่ยเขากลับการ มีความสนใจที่เราสอนมากยิ่งขึ้น
Music and Dance of the East อันเนี้ยมันจะช่วยบอกให้คุณรู้ว่าถ้าเป็น folk folk dance เขาจะแต่งตัวอย่างไร เขาจะใช้เครื่องดนตรีอะไร ลักษณะอันนี้ในประเทศเยเมนทำแตกต่างกับซาอุดีอาระเบียขนาดไหน คุณก็จะเอาเนี่ยเอามาปรับเข้ากับระบำไทยบางอันเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเครื่องดนตรีบางชิ้นให้เป็นเครื่องดนตรีของอาหรับแทน มันจะออกมาได้สวย แต่ว่าใช้ทำนองไทย ชุดนี้เล่นไม่ได้เพราะผ้านุ่งเนี่ยเป็นอีสานสั้นเกินไปเลยตรงเข่าขึ้นมา ถ้าจะให้เล่นต้องเปลี่ยนผ้านุ่งใหม่ให้กรอมเข่าลงไปข้างล่างครึ่งเข่าข้างล่างมันก็ไม่ใช่เซิร์ฟ ใช่ไหมวันนั้นต้องเปลี่ยนกระบวนลำใหม่หมดเลยแต่จังหวะต้องไม่เปลี่ยนเพราะยอมให้ดนตรีเราได้ออกเล่นตามตัวอย่างแต่ว่าต้องเปลี่ยนกระบวนลำต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวใหม่ความรู้สึก knowledge เช่นกันที่ผมให้คุณ คุณมีความรู้เรื่องของ